บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรม ขอให้พุทธบริษัทนั่งสมาธิ ฟังธรรม วันนี้เป็นวันสำคัญ ที่ท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาสู่ ยังธรรมศาลาแห่งนี้ เพื่อที่จะได้ สร้างบุญบำเพ็ญกุศล อันเป็นกำไรชีวิตให้กับตนเอง และเพื่อที่จะแบ่ง ส่วนบุญส่วนกุศล อันเป็นคุณงามความดี ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยทั่วหน้า ฉะนั้นในโอกาสต่อนนี้ไป เมื่อท่านทั้งหลายได้สมาทานศีล ยังกายวาจาให้สะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ต่อไปก็จะเจริญสมณธรรม นั่งสมาธิ ฟังธรรมะ ยังจิตของเราให้เกิดความสะอาด ความสงบ วันนี้อาตมาได้ยกหัวข้อบาลีขึ้นว่า ยังกัมมังกลิสามิ ซึ่งแปลว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ซึ่ง คำว่ากรรม หมายถึงการกระทำ ทำทางกายเรียกว่ากายกรรม ทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม ทางใจเรียกว่ามโนกรรม ทำดีเรียกว่ากุศลกรรม ทำชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม หากว่าทำบุญ เรียกว่าเป็น บุญกรรม กรรมฝ่ายดี ถ้าทำบาปก็เป็นบาปกรรม ทำฝ่ายชั่ว นี้ท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ก็แสดงให้เห็นว่า กรรมเป็นผู้ชี้ชะตาชีวิต ของแต่ละบุคคล สิ่งภายนอก จะเป็นอินทร์พรหมยมยักษ์อารักขเทวดา เสกผานาที ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็เป็นแต่สิ่ง ลอยๆ แต่ไม่ใช่โดยตรง โดยตรงก็คือ ตัวกรรมนี่แหละ เป็นตัวเหตุ ที่จะทำให้เกิดผลต่างๆนานา ซึ่งชีวิตของคนเรา ขึ้นอยู่กับกรรม เป็นผู้ลิขิต อย่างเมื่อ วานนี้โยมจะได้อ่านหนังสือพิมพ์ว่า รถตกลงไปใน แม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพระปิ่นเกล้า ลงไปแปดคนแต่ว่าตายไปทั้งหกเหลือสอง ไอ้ที่เหลือสองนี่ก็ เป็นเด็กคนหนึ่ง อายุเพียงเก้าขวบ แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่ง ความจริงผู้ชายนั้นออกมาแล้วว่ายน้ำเป็นก็น่าจะรอด แต่ว่าเด็กคนนั้นอายุเก้าขวบไม่น่ารอด แต่ก็รอดมาได้ นี่ก็ถือว่ากรรมดีของเขา ที่สร้างไว้ยังมีอยู่ อันเป็นส่วนกุศลกรรม แม้จะถูกทิ้งลงไปในแม่น้ำ ก็ไม่ตาย แต่อีกหกคนนั้น วาระของกรรมที่มาถึงที่จะต้องตายในน้ำ ถึงจะเป็นคนใหญ่อายุมาก ก็ถึงซึ่งความตาย นี่เป็นเครื่องชี้เห็นว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนจริงๆทีนี้ในยุคปัจจุบันของเรา มักจะไม่ค่อยเชื่อกรรม จึง หาวิธีการแก้ปัญหาชีวิต โดยประการต่างๆเช่น หาวิธีแก้โดยการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา รดน้ำมนต์ หรือว่าทำอาถรรพ์ต่างๆเป็นการแก้ ปัญหาชีวิต เป็นการแก้ที่ไม่ตรงจุดหมาย อันแท้จริง โดยเฉพาะ ในบ้านของเรา ถ้าหากว่าคนในบ้าน เกิดไม่เข้าใจกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีการ อิจฉาริษยากัน มีการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ตามศีลตามธรรม เมื่อเป็นอย่างนี้ ความระส่ำระสายทั้งปวงเหล่านี้ก็เกิดจากกรรม ทำทางกายแสดงกิริยาออกมา ทางวาจาพูดออกมา ทางใจคิดออกมา นั้นความวุ่นวายภายในบ้าน ไม่ใช่ เกิดจาก กาลกินีอย่างอื่น หรือไม่ใช่เกิดจาก พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก แต่แท้จริงแล้วมันเกิดจากคนในบ้านนั่นแหละ เป็นกาลกินีแก่กันและกัน คือไม่ถูกต้องกัน มีความเห็นไม่ตรงกัน เมื่อมีความเห็นไม่ตรงกัน ก็ย่อมจะมีการขัดแย้ง ตามหลักทางพุทธศาสนาสอนว่า คนเราจะอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข หนึ่ง ทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นตรงกัน สองศีลสามัญญตา มีศีลเสมอกัน นั้นคนเราที่จะ มีความร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีความทุกข์เข้ามาเบียดเบียนแทรกแซงปัญหาชีวิต อยู่ด้วยความราบรื่น ก็เพราะว่า เรามีความเห็นตรงกัน ผัวว่าอย่างนี้เมียว่าอย่างนี้ เมียว่าอย่างนั้นผัวว่าอย่างนั้น เมื่อมีความเห็นตรงกัน การกระทำก็ตรงกัน คำพูดก็ตรงกัน ความทะเลาะวิวาทจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ย่อมจะไม่มี เมื่อการทะเลาะวิวาทไม่มี ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความไม่สบายใจก็ไม่เกิดขึ้น ชีวิตก็มีความสุข จะทำมาค้าขายก็มีกระจิตกระใจ คิดในการสร้างสรรค์ แต่ถ้าหากว่า ความเห็นต่างกัน มีความคิดไปคนละแนวคนละทาง เมื่อมาเจอหน้ากันก็มีแต่เรื่องการขัดแย้ง เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ย่อมจะสร้างความทุกข์ความไม่สบายใจ ให้เกิดขึ้นในครอบครัว เมื่อจิตใจไม่สบาย จิตใจที่จะคิดสร้างสรรค์ ให้มันเจริญรุ่งเรืองมันก็ไม่เกิดขึ้น ก็เป็นปัญหาของในครัวเรือน เป็นการตัดทอนความเจริญในครัวเรือนของตนเองได้ ฉะนั้น การที่เราจะ มีความเจริญหรือความเสื่อมนั้น แท้จริงก็อยู่ที่ความเห็น ของกันและกัน ถ้ามีความเห็นถูกต้องกันก็เป็นไปเพื่อความเจริญ ถ้ามีความเห็นขัดแย้งกันก็เป็นไปเพื่อความเสื่อม บ้านฉันใดวัดก็ฉันนั้น วัดฉันใดบ้านก็ฉันนั้น หรือว่าในวงราชการ ในระบบประเทศชาติของเราก็เหมือนกัน หากว่าคนในวงงานราชการ ถ้ามีความเห็นผิดกันแตกต่างกัน เมื่อประชุมรัฐสภาแต่ละครั้ง ก็มีแต่ปัญหาขัดแย้งกัน ปัญหาบ้านเมืองมันก็ไม่มีความก้าวหน้า มีแต่หยุดนิ่งกับถอยหลังไป เพราะว่าคนที่เข้าไปประชุมนั้นมีความเห็นขัดแย้งกัน แต่ถ้าหากว่าทุกคนมีทิฏฐิสามัญญาตามีความเห็น ถูกต้องเหมือนกัน เวลาเข้าประชุมก็เห็นพร้อมเพรียงกัน ก็เป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์เป็นไปเพื่อความเจริญ นี่แหละสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ยังกัมมังกลิสสามิสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นความจริง เพราะเกิดจากกรรมคือการกระทำของเราเองนี่แหละ เป็นผู้ชี้เหตุชี้ผล ชี้สุขชี้ทุกข์ ถ้าหากว่าเราสร้างกรรมใด เราจะต้องได้รับผลกรรมอันนั้น ข้อที่สองว่าศีลสามัญญตา ความเป็นผู้มีศีลเสมอกัน อันนี้ก็เป็นปัญหาอันหนึ่ง ในสังคมทั้งโลก คือโลกเรานี้ถ้าหากว่าคนที่อยู่ร่วมกัน ตั้งแต่ครอบครัวเล็กๆไปจนกระทั่งสังคม ถ้าหากว่าทุกคนมีศีล เสมอกัน ก็จะมีความสุข มีความเจริญ การที่จะเบียดเบียนกัน การที่จะมุ่งเอาของผู้อื่นมาเป็นของตน การล่วงสิทธิ์ของกันและกัน การพูดขาดสัจจะความจริง ความมัวเมาในอบายมุข ก็จะไม่เกิดขึ้น ทีนี้สังคมของเรา ไม่ดู ในเรื่องของศีล คือสภาพความเป็นอยู่ นั้นพอเกิดอะไรขึ้นก็มักจะไปโทษสิ่งภายนอก แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า โทษอื่นโทษไกลโทษไทยเทวา โทษตัวอาตมาก่อสร้างมาเอง คือสุขทุกข์ดีชั่วสมหวังผิดหวัง ความเจริญความเสื่อม มันเกิดจาก ตัวเรา เกิดจากสิ่งภายใน มิใช่สิ่งภายนอก เหมือนกับว่า สิ่งอันใดที่เป็นสิ่งดีงาม ถ้าเรารับเอามาเราก็จะเกิดความสบาย สิ่งอันใดเป็นสิ่งไม่ดีไม่งาม ถ้าเราไปรับเอามาก็จะเกิดความทุกข์ความเดือดร้อน ชีวิตของคนเราเกิดมา มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จำเป็นจะต้องรับรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทุกวันทุกวัน การรับสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามา ถ้าหากว่า เรารับโดยขาด การพินิจพิจารณา ขาดสติปัญญาอันรอบคอบ ก็อาจจะรับเอาอารมณ์ที่ไม่ดี เข้ามาสู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เข้ามาสู่จิตใจของเรา เอามาวิตกวิจารณ์เอามานึกเอามาคิด แล้วก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาทางจิตใจ หากว่าระงับไม่อยู่อดไม่ได้ทนไม่ได้ ก็อาจจะกระทำอะไรอะไรลงไป เพราะ การที่เรารู้ไม่เท่าทันในสิ่งนั้นๆฉะนั้นตาของเราเนี่ย สามารถจะทำให้เราเกิดบาปก็ได้ ทำให้เราเกิดบุญก็ได้ ทำให้เราตกนรกก็ได้ ทำให้เราเข้าคุกเข้าตารางก็ได้ ฉะนั้นเรียกว่า ตาของเรานี่ ต้องมีสิ่งที่คอยคุ้มครองป้องกัน ตัวที่คุ้มครองป้องกันก็คือว่าทหาร ได้แก่สติปัญญา ขันติ สติคือตัวระลึกทันว่าอะไรมากระทบตา ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญสิ่งที่มากระทบ ว่าดีไม่ดี ขันติ มีหน้าที่อดทนอดกลั้น ต่ออารมณ์ที่มากระทบ บางอย่าง อาจจะยั่วยุให้เราไปทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว ถ้าเราขาดสติความอดทนอดกลั้น ก็อาจจะไปทำเข้า ถ้าไปทำเข้าสิ่งเดือดร้อนก็เกิดขึ้นกับตัวเรา เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา นำความทุกข์เดือดร้อนมาสู่เราและครอบครัว นี่แหละสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ชีวิตที่อยู่ร่วมกัน ไม่มีความสงบไม่มีความสุข มีความทุกข์เดือดร้อนก็เพราะว่ารูปมากระทบตา และเราขาดการควบคุม ขาดการดูแลขาดการระมัดระวัง ขาดการอดกลั้น เมื่อกระทบมาแล้ว ก็กระทำไปตามหน้าแห่งอารมณ์นั้น ผลที่เกิดขึ้นก็คือความเสียหาย ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม ฉะนั้น พระราชวังของพระราชา จำเป็นจะต้องมีทหารคอยล้อมวัง คอยระวังหน้าประตู ใครเข้าใครออก เพราะคนที่จะเข้าจะออกก็มีทั้งคนดีและคนชั่ว ถ้าไม่มีทหารคอยระมัดระวัง ก็อาจจะให้คนชั่วเข้ามาในพระราชวัง เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมาทำความเสียหายให้เกิดขึ้นในพระราชวังได้ ฉันใดก็ดี ร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกับกายนคร มีพระเจ้าจิตรราชเป็นพระราชา มีทหารเสนา ฝ่ายสติสัมปชัญญะขันติ เป็นผู้คอยเข้าประตู เฝ้าอยู่ในประตูทั้งหก ว่าจะมีผู้ดีผู้ร้าย เข้ามาสู่ในกายนคร ที่สามารถจะมาทำให้กายนครเกิดความเสียหาย สามารถจะมาทำให้พระเจ้าจิตรราชเกิดความไม่สบายพระทัย ฉะนั้นสิ่งนี้ ทหารที่ทำหน้าที่เฝ้าประตูเป็นสิ่งสำคัญ จะต้องใคร่ครวญ รู้เท่าทัน และก็ต้องมีความอดกลั้น ต่อสิ่งที่มายั่วยุ นั่นเราท่านทั้งหลาย ผู้เป็นพุทธศาสนิกชน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะให้ชีวิตของเราเนี่ย มีความสุขความเจริญ เราก็จะต้องเลือกคัด เอาแต่อารมณ์ที่ดีๆอารมณ์ใดที่มากระทบ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ที่จะมายั่วมายวนมายุมาแย่ ให้เราเกิดราคะเกิดโทสะเกิดโมหะ ในอารมณ์นั้นๆและจะมายั่วมายุมายวนชวนให้เราทำให้เราพูดให้เราคิด ถ้าหากว่าเรามีพระสติ เราเรียกว่านี่มันเป็นอกุศลนะ นี่มันเป็นบาปนะนี่มันเป็นความชั่วนะ ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองถึงเหตุผลอดีตปัจจุบันอนาคต ว่าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นก็คือความเดือดร้อน ทั้งปัจจุบันและอนาคต ก็มีพระขันติ ทำหน้าที่อดกั้น อดทน ไม่กระทำตามอารมณ์ที่มายั่วยุ ฉะนั้นทหารทั้งสามเนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก จะทำให้กายนครพัง หรือว่ากายนครจะอยู่ได้ พระเจ้าจิตรราชจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์ ก็อยู่ที่ทหารทั้งสามนี่ นั่นญาติโยมทั้งหลาย การที่เราเกิดขึ้นมาในชีวิตประจำวันนี้ มันก็มีทั้งสุขทุกข์ เข้าถึงกันไป สลับซับซ้อนวิจิตรพิสดาร อันเกิดเนื่องมาจากอารมณ์ที่มากระทบ บางทีพอตื่นขึ้นมา ได้ยินเสียงที่ไม่น่าชอบใจ ถ้าสติไม่ทันปัญญาไม่ใคร่ควร ก็อาจจะไปด่าคนโน้นว่าคนนี้ หรือว่า ไปกระทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร พอตื่นมาก็เอาแล้ว นี่เพราะอะไร เพราะว่าคนเราเนี่ยมีตาก็ต้องเห็นมีหูก็ต้องได้ยิน มีจมูกก็ต้องรู้กลิ่นมีลิ้นก็ต้องรู้รสมีกายก็ต้องรู้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง มีใจก็ต้องนึกคิด แต่ว่า ถ้าเราไม่รู้หลบไม่รู้หลีก ต่ออารมณ์ เราก็อาจจะประสบกับเคราะห์กรรมความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะอารมณ์นั้นๆบางคนก็มาบ่นว่า เรานี่เคราะห์กรรมมันไม่รู้จักสิ้นสุดสักทีหนึ่ง ครั้งแล้วครั้งอีกครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ไม่ได้หันมองว่าเจ้าเคราะห์กรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มันเกิดมาจากใครเป็นผู้สร้าง ใครเป็นผู้รับ ใครเป็นผู้ปรุงแต่ง หรือใครเป็นผู้กระทำ ถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลาย ได้พินิจพิจารณาด้วยสติปัญญา แล้วก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจว่า เพราะกรรมที่มันซับซ้อนมาในชีวิตของเราเนี่ย ก็เกิดมาจากว่า เรานี้เนี่ยเจ็บแล้วไม่จำ เจ็บแล้วไม่คิดไม่พิจารณา ไม่ใคร่ควรหาเหตุผล ในสิ่งที่เกิดขึ้น จึงไปโทษสิ่งภายนอกว่าสิ่งนั้นบันดาลสิ่งนี้เป็นไป แต่แท้จริงแล้วมันเกิดจาก กรรมคือการกระทำของเรานี่เอง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้เห็นว่า บรรดาวิหกนกน้อยที่โผผินอยู่ในอากาศ ก็มีศัตรูรอบข้าง บางคนจะเอาปืนเอาหน้าไม้เอาธนู ไปไล่ยิงเขา แต่บรรดาวิหกนกน้อยเหล่านั้นก็มีปีกมีหาง ให้เป็นประโยชน์ คือคอยรู้หลบรู้หลีกธนูพาน ก็สามารถหลอดพ้นความทุกข์ความตายไปได้วันหนึ่งวันหนึ่ง นี่แหละสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บรรดาวิหกนกน้อยยังรู้หลบรู้หลีกด้วยปีกด้วยหางของมัน แล้วไฉนเราเป็นผู้เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ ถึงแม้จะไม่มีปีกมีหางเหมือนอย่างนก แต่เราก็มีสติปัญญา คอยคิดพิจารณาใคร่ครวญ รู้หลบหลีกต่ออารมณ์ เมื่ออารมณ์มากระทบแล้วเราต้องใช้สติ กำหนด ใช้ปัญญาพิจารณา พิจารณาให้รู้ว่าอารมณ์เนี่ยควรรับไหม ควรเข้ามาต้องเสพไหม ควรยินดีพอใจไหม ถ้าอารมณ์นี้เป็นอกุศล ให้ผลเป็นความทุกข์ เราก็อย่ารับ อย่าเข้าไปสมาคมในอารมณ์นั้น แต่ถ้าอารมณ์ใดๆ เมื่อรับแล้วสมาคมแล้วจะทำให้เกิดความสบายใจเกิดความสุข เราก็ควรรับอารมณ์นั้น นี่เรียกว่า คนเราเนี่ยให้มีสติปัญญา คอยรู้จัก รักษาอารมณ์ รู้จักที่จะรับอารมณ์ ถ้าหากว่า อารมณ์อะไรจะดีก็ตามไม่ดีก็ตามถ้าเขาให้มารับหมด อันนี้ก็เรียกว่าขาดสติขาดปัญญา อารมณ์เป็นดุจอาหารนะโยมนะ อย่างอาหารที่เขาเอามาให้โยมรับประทานเนี่ย โยมบางคนมีโรค ถ้ากินอาหารอย่างนี้แล้วโรคมันจะกำเริบ หรือมันจะทำให้ ถึงซึ่งความตาย แต่เมื่อเขาเอามาให้กินโยมก็กินลูกเดียว ไม่ได้พิจารณาว่ากินแล้วมันจะดีไหมกินแล้วมันจะเกิดคุณหรือคุณคุณหรือเกิดโทษ พอก็ให้ก็กินให้ก็กิน ผลสุดท้ายเป็นอย่างไร ไข้กำเริบโรคกำเริบ หรือบางคนอาจถึงซึ่งความตาย นี่เขาเรียกว่ากินไม่เป็น กินโดยขาดการพินิจพิจารณา ก็ทำลายสุขภาพร่างกาย ทำลายชีวิตของตนเองได้ เพราะการกินไม่เป็น คนกินไม่เป็นฉันใด คนที่รับอารมณ์ไม่เป็นก็ฉันนั้น อารมณ์ที่มากระทบกับเราเนี่ย มันต้องมีกระทบทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องรู้จักเลือกคบหาสมาคมกับอารมณ์ อารมณ์ใดเมื่อมากระทบแล้ว ถ้าเราไปสมาคมคบหา มันทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เราก็อย่าไปสมาคมกับอารมณ์นั้น เห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน รู้กลิ่นสักแต่ว่ารู้กลิ่น รู้รสสักแต่ว่ารู้รส สัมผัสสักแต่ว่าสัมผัส นึกคิดสักแต่ว่านึกคิด คือว่าเพียงแต่ผ่านไป ผ่านไปผ่านไป อย่าเอามาคิดอย่าเอามาปรุงอย่าเอามาแต่ง อย่างนี้มันก็ทำให้เราเกิดความเดือดร้อนไม่ได้ เหมือนใบบัวนะโยม ใบบัวอ่อนเนี่ย น้ำที่ตกมา จะตกมาเท่าไรเท่าไรสักกี่หาก็ตามที แต่น้ำไม่สามารถจะทำให้ใบบัวนั้นน่ะ จมน้ำได้ เพราะอะไร เพราะใบบัวไม่ติดน้ำ ตกมาแล้วก็ไหลผ่านไปตกมาแล้วก็ไหลผ่านไป เพราะฉะนั้นตกเท่าไรใบบัวก็ไม่จม ชีวิตของเราท่านทั้งหลายนี่ก็เหมือนกัน ที่เราจะไม่จมอยู่ในทะเลทุกข์ ไม่จมอยู่ในก้นแห่งความทุกข์ เพราะเราไม่รับอารมณ์ คือว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน แต่ไม่เอามาเก็บไม่เอามาจำไม่เอามา วิจัยให้มันเกิดความเศร้าโศกให้มันเกิดความเดือดร้อน นี่เขาเรียกว่ารู้จักคลายอารมณ์ รู้จักละอารมณ์ ฉะนั้นคนเรานี่ ถ้าหากว่าเราเอาแต่สิ่งที่ไม่ดีเอาอารมณ์ไม่ดีเข้ามาสู่จิตใจของเรา จะทำให้ลมเราไม่ดีนะโยมนะ ทำให้อารมณ์เราไม่ดีทำให้อารมณ์เราฉุนเฉียวทำให้อารมณ์เราหงุดหงิดทำให้อารมณ์เราเสียนะ ทำให้เกิดความ เศร้าทางจิตใจเขาเรียกว่า อารมณ์ไม่ดี เมื่ออารมณ์ไม่ดีแล้วเลือดจะดีไหมโยม เมื่อลมไม่ดีเลือดมันก็ไม่ดีนะเพราะเลือดลมเนี่ยมันของคู่กัน ถ้าหากว่าถ้าลมไม่ดีบ่อยๆหลายวันหลายเดือนขึ้นมาต่อไปหน้าจะขึ้นฝ้านะ หน้าผิวพรรณจะเศร้าหมองไอ้ความสวยความงามก็จะหมดไปหายไป มันจะเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆนะหน้าฝ้าฝ้าดำดำ นี่เพราะว่าเลือดไม่ดีแล้ว เพราะคนเราถ้าหากว่าไปรับอารมณ์ที่ไม่ดีจิตใจไม่สบาย พอจิตใจไม่สบาย เลือดแดงมันก็จะไม่ผ่องใส นะเพราะนั้นการที่ไปสูบฉีดในร่างกายเนี่ย มันก็จะไม่ปกติ มันจะมีเลือดดำค้างอยู่ เมื่อเลือดดำค้างอยู่มากๆ เมื่อไปสู่ตามร่างกายอวัยวะน้อยใหญ่ มันก็เป็นไปในทางลบ ไม่ใช่เป็นไปในทางบวก ฉะนั้นคนที่ เลือดไม่ดีลมไม่ดี อารมณ์ไม่ดีจิตใจไม่ดีจะมีลักษณะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ส่วนบุคคลที่เขาลมดี เลือดดีนะอารมณ์สบายจิตใจสบายไม่หงุดหงิดไม่ฟุ้งซ่านจิตใจเบิกบานนะเลือดเขาก็เป็นเลือดดีฉะนั้นเมื่อลมดีเลือดดีผิวพรรณก็ผ่องใส หน้าตาเบิกบานจิตใจชุ่มชื่น นี่แหละสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะนั้นปัจจุบันเนี่ยตามหมอต่างๆก็มียาเลือดยาลมนะเพราะเขารู้ว่าคนเราเนี่ยมันมีสองอย่างนี่แหละที่มันทำให้เกิดโรค ไม่โรคเลือดก็โรคลมสองอย่าง ฉะนั้นทางพุทธศาสนาบอกว่าการที่เราเลือดลมไม่ดีก็เพราะว่าเราไปรับอารมณ์ที่ไม่ดีนะไปเก็บอารมณ์ที่ไม่ดีเอาไว้แล้วก็ทำให้เกิดเลือดลมไม่ดี ที่คนเราที่จะเลือดลมดีก็ต้องเกิดจากการทำดีทำจิตใจเราให้สงบรู้ละรู้ปล่อยรู้วางรู้ว่างจิตใจสงบเลือดลมก็ดีเราจะเห็นว่าผู้ปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยนโยม ตามบรรดาผู้ปฏิบัติกรรมฐานนี่เอรู้สึกว่าหน้าตาผ่องใส ผิวพรรณผ่องใส เพราะอะไรเพราะในขณะที่เขาปฏิบัติสมาธิภาวนาเนี่ย ลมเขาก็ละเอียด ลมดีเลือดก็ดีนะเมื่อเลือดดีลมดีผิวกายผ่องใสจิตใจเบิกบานโรคภัยต่างๆที่อยู่ในร่างกายก็พลอยหายไปหายไปนะไอ้โรคที่มันเกิดจากเลือดไม่ดีลมไม่ดี พอมันมาปฏิบัติกรรมฐานเลือดดีลมดีไอ้โรคเหล่านั้นมันก็หายไปด้วย นี่ก็เรียกว่าหายโดยธรรมโอสถ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ยังกัมมังกลิสามิ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน การที่เราจะ ให้โรคภัยเกิดขึ้นในร่างกายของเรา ในจิตใจของเราก็เพราะการกระทำของเรา และการที่เราจะให้เราหายโรคหายภัยก็อยู่ที่การกระทำของเรา เราจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนก็อยู่ที่การกระทำของเรา เราจะทำให้เรามีความสุขความเจริญก็อยู่ที่การกระทำของเรา เราจะตกนรกเข้าคุกเข้าตารางก็เพราะการกระทำของเรา เราจะขึ้นสวรรค์ไปนิพพานก็เพราะการกระทำของเรา ฉะนั้น กรรมเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเรา เราท่านทั้งหลาย ผู้เป็นมนุษย์พระพุทธศาสนา ควรจะใช้สติใช้ปัญญา ใช้ขันติธรรม เป็นทหารคอยป้องกันอารมณ์ต่างๆที่มากระทบ แล้วพยายามเลือกคัดเอาแต่สิ่งที่ดีที่งามเข้ามาสู่ในกายนครของเราส่งมาให้พระเจ้าจิตตราช จะได้มีความสุขความเจริญสิ่งอันใดที่เป็นพิษเป็นภัย สิ่งทั้งสามนี้ก็พยายามเลือกคัด กำจัดออกไปย้ายเข้ามาสู่ในกายนครจะมาทำให้พระเจ้าจิตตราชเกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจ ถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลายสามารถทำได้อย่างนี้ ชีวิตของเราในปัจจุบันก็มีความสุข ละจากโลกนี้ไปแล้วก็มีความสุขในภายภาคหน้า เราก็จะได้มีความสุขในโลกทั้งสอง นั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ เป็นหลักของธรรมชาติเป็นหลักของกรรม เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถที่จะสร้างจะทำให้กับตนเองได้โดยไม่ต้องไปขอร้องผู้อื่นผู้ใด นี่แหละองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่า ชีวิตของเราจะสุขจะทุกข์จะสมหวังผิดหวังจะมีลาภเสื่อมลาภก็อยู่ที่การกระทำของเราเราจะต้องคอยตักเตือนคอยชี้แนะตัวเราเองว่า เรารักตัวเราไหมเราปรารถนาดีต่อตัวเราไหม เมื่อเรารักตัวเราปรารถนาดีกับตัวเราเราก็จะต้องเอาแต่สิ่งที่ดีๆมาสู่จิตใจของเรา เอามาสู่ความคิดนึกของเราสิ่งอันใดที่ไม่ดีไม่ถูกที่มาทำให้เราเกิดความเศร้าหมองเร่าร้อนเราก็พยายามคัดสิ่งเหล่านั้นออกไปถึงแม้จะมากระทบก็ให้มันอยู่แค่ตาแค่หูอย่าให้มันเข้ามาสู่ถึงใจ หรือบางคราวมันแว่งวิ่งเข้ามาสู่ใจก็ให้มันออกไปเร็วๆอย่าเอามาค้างวันค้างเดือนค้างปีเอาไว้จะมาทำให้เราเศร้าหมองเร่าร้อนได้ ฉะนั้นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายชีวิตนี้น้อยนักเหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้า ยามพระอาทิตย์ส่งมาน้ำค้างก็เหือดแห้งหายไปฉะนั้นสิ่งอันใดที่เป็นคุณงามความดีเราจะต้องรีบสร้างรีบทำเพื่อเป็นกำไรชีวิตของเราสิ่งอันใดที่เป็นสิ่งไม่ดีก็พยายามกำจัดออกไป อย่าให้มากีดขวางความเจริญของชีวิตฉะนั้นสำหรับวันนี้ที่อาตมาได้แสดงธรรมะในเรื่องยังกัมมังกริสสามิซึ่งแปลว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มาให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิจใจก็เห็นว่านานพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงมาเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ